ดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าทำไม Wi-Fi มือถือมันปล่อยได้ไม่ไกลอย่างที่เราอยากจะให้มันไกล เป็นคำถามที่ดีผมว่าถามดีนะเข้าใจถามแต่พอถามกลับไปแล้วพี่เขาไม่ตอบว่าผม เขาไม่ไกลของพี่นี่มันกี่เมตรเลยสงสัยเลยเอามาค่อยๆไล่เลียงไปทีละ step นะเพื่อให้เข้าใจใครรู้แล้วปิดไปเลยไม่ต้องดูพี่เข้าใจไหม ไม่ต้องมาตำหนิผมว่าผมว่ามาตอบเลยไม่เข้าท่า มาเอาอย่างแรกก่อน อย่างแรกก็คือระยะของเราเตอร์ Wi-Fi บ้านนะคุณเคยอินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตบ้านมันมีสายมาแล้วก็จะมีเราเตอร์ให้พี่ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้ตัวหนึ่งนะแล้วก็เสาเล็กๆอันหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยนะ นี่แหละ เวลาลง Wi-Fi บ้านอย่างเงี้ยระยะของเราเตอร์ Wi-Fi บ้านเนี่ยโดยปกติเนี่ยสเปคมันอยู่ประมาณระยะ30 เมตร30 เมตรนี่ไม่ใช่ไกลจากจุดที่พี่ยืนออกไป30 เมตรหรือไกลจากเราเตอร์ไป30 เมตรนะพี่เข้าใจผิดเปล่า มันวัด30 เมตรรัศมีรอบตัวมันเป็นวงกลมพี่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยห่างตัวมันไปได้แค่15 เมตรโดยประมาณไอตอนที่ผมลงเนี่ยเขาให้ตัวเนี้ยอย่างเงี้ยมา ผลปรากฏ ผมเอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน <laughs> ไปตั้งไว้หน้าบ้าน หลังบ้านมันเลยจับสัญญาณไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยก็ได้ว่าได้ดีกว่า มันควรจะเอามาตั้งไว้กลางบ้านเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ลงอินเทอร์เน็ตบ้านแนะนำว่าควรจะไปตั้งไว้กลางบ้านนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Wi-Fi มือถือ มันก็กลับมาที่ Wi-Fi มือถือไอ้เนี่ยเป็นเราเตอร์บ้านมันเสียบปลั๊กด้วยไฟฟ้า220 โวลต์นะมันใช้ไฟบ้านนะพี่เข้าใจไหมมันใช้ไฟบ้านนะแล้วพี่คิดว่า มือถือมันควรจะได้กี่เมตรเพราะมันไม่ได้เสียบปลั๊ก มันเป็นแบตเตอรี่ มันเป็นแบตเตอรี่เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นลองคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดว่ามันจะได้สักกี่เมตรมันก็โดยปกตินะมันก็บวกลบอยู่10 เมตรนะพี่นะโดยประมาณนะโดยประมาณอันนี้มันทำไมถึงโดยประมาณถึงไมถึงบวกลบ พี่ มือถือเกรดแบบเรือธงรุ่นท็อปประเภทแบบ iPhone ประเภทแบบเครื่องของ Samsung แบบรุ่นท็อปก็เลยตัว S ตัวอะไรเนี่ยนะ ไอประเภทแบบโอ้โหพี่ต้องเสียเงินซื้อเขาหลัก 30,000 20,000 30,000 40,000 อะไรเงี้ยไอประเภทอย่างนี้เนี่ยนะเขาก็จัดให้พี่เต็มที่มันแน่นอนอยู่แล้วมันต้องบวกกว่า10 เมตรอยู่แล้วสบายเลยเพราะเครื่องมันต้องได้ดิสเปคมันต้องถึงไม่ถึงมันจะเก็บตังค์พี่ไปเยอะแยะไปทำให้กลด่าตายเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าพี่ซื้อเครื่องแบบ เครื่อง 4,000 3,000 พี่จินตนาการดิพี่จินตนาการว่าพี่จะถึง10 เมตรไหมอ่ะมัน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือคำตอบแล้วว่ามันทำไมมันไปไม่ได้ไกลพี่ก็มันอยู่ตรงนี้นี่แหละ มันตามเงินพี่อ่ะเข้าใจไหมมันไม่ได้ว่าโอ้ เราเตอร์ Wi-Fi บ้านนะเวลาไปซื้อมาตัวแค่เราเตอร์อย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนะมันทำได้แค่กระจายสัญญาณ Wi-Fi รับส่งใน Wi-Fi บ้านเนี่ยนะ ตัวหนึ่งยัง 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทเลย มือถือพี่ 3-4 พันพี่จะเอาอะไร ถามหน่อยสิผมถามหน่อยสิมันจะเอาอะไรมันทำได้ขนาดนี้ต้องเอามันขึ้นหิ้งบูชาแล้วจุดธูปปักไหว้มันเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วรู้เปล่า โอ้มันทำได้ขนาดนี้ต้องหันโอ้โหต้องกราบต้องไหว้มันแล้วมันหันดูฮาราวพี่มากแล้วนะผมพูดก็พูดเถอะ แล้วพี่อยากได้ดีกว่านี้ พี่ต้องจ่ายแพงโอเคไหมผมคิดว่าพี่คงไม่ได้ซื้อเรือธงถ้าซื้อรุ่นเรือธงพี่จะไม่บ่นผมอย่างนี้หรอก ธรรมดาเลยนะแต่ก็มีคำถามว่าทำไมมันไม่ใส่มาให้เต็มกว่านี้มันใส่มาแค่บวกลบ10เองอะไรเงี้ยพี่ อย่างแรกเลยนะ คำถามที่ตามมาทำไม ไม่ทำให้มันรับส่งได้ไกลๆอ่ะใช่ไหมมันไม่ซัดมาให้มันเต็มที่เลยระยะละ100 เมตร200 เมตรโอ้ยนี่วิ่ง4 คูณ 100เลยไง จริงๆเนี่ยนะเรามาถามตัวเราเองในฐานะผู้ใช้งาน มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอพี่จะส่งไปในระยะ100 เมตรเนี่ยนะพี่จะส่งไปให้ใครถามหน่อย กระจายสัญญาณ Wi-Fi เปลืองแบตเตอรี่ไปเปล่าๆด้วยหลักการในอย่างแรกเลยคือขนาดทำไมอ่ะที่เขาไม่ทำให้เลยนะที่มันทำไม่ส่งไม่ไปไกลๆเนี่ย ขนาด ถ้าเขาจะต้องลงให้มันส่งได้ไกลๆพี่คิดว่าเสาสัญญาณมันจะใหญ่ขนาดไหนพี่เคยเห็นไหมเราเตอร์ Wi-Fi บ้านเนี่ย ไอตัวที่มันแถมมากับบ้านมันหนวดมันเสามันเท่ากับ นิ้ว นิ้วไหนดีเนี่ย <laughs> นิ้วชี้อะให้มันนิ้วชี้เลยขนาดเท่านิ้วชี้เอง มันได้ระยะเนี่ยแต่ว่าพี่ไปซื้อแยกต่างหากตัวหนึ่ง 3-4 พัน 5,000 อย่างเงี้ยเลยเนาะโอ้โหเสามันก็ใหญ่เป็นคืบเลยอะไรเงี้ยแล้วมันให้มา8 เสา4 เสาอย่างเงี้ยนะมันก็นะ พี่ลองจินตนาการนี่ขนาดเราเตอร์บ้านมันยังเสามันเพิ่มเป็น8 เสา4 เสาเลยนะเพื่อให้มันได้สัญญาณดีอ่ะ แล้วถ้าพี่คิดว่าเครื่องพี่จะให้มันขยายสัญญาณให้มันโอ้โหฮารุฮาราเหมือนสัญญาณไวไฟบ้านเนี่ยนะ พี่เอาเสาไปปักตรงไหนของโทรศัพท์8 เสานะ พี่จะให้มันไปปักตรงไหนปกติเสาในเครื่องมันก็ยิ่งกว่าหนวดกุ้งและหนวดแมงสาบด้วยซ้ำไปนะมันไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่พี่คิดหรอกมันเล็กจะตายไปมันไม่ได้ใหญ่โตนะเอาไว้นะ มันต้องเพิ่มขนาดมั้งพี่ต้องย้อนกลับไปยุคโบราณในไอ้โทรศัพท์กระเป๋าหิ้วเคยเห็นไหมกระเป๋าเจมส์บอนด์เนี่ยโอ้โหทั้งหนักทั้งอะไรด้วยอย่างที่สองเลยเนี่ยนะมันจะกินไฟ และหนักมากพอกินปุ๊บมันกระจายสัญญาณไฟฟ้ามันก็จะกินไฟเยอะกินไฟเยอะ พี่ย้อนกลับไปโทรศัพท์สมัยเก่าได้เลยนะไอ้พี่นี่มันต้องแบกเป็นอะไรนะวิทยุสนามเหมือนสนามรบวิทยุสนามรบเวลาออกรบอ๋อ นี่หน่วยเหนืออะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ยนะ และหิ้วกระเตงกระเตงมันจะ work เหรอแล้วก็สมัยนี้เรา เราพยายามทำอะไรให้มันเล็กลงเล็กลงอะนะพี่จะย้อนกลับไปที่เดิมหรือยังไงอะก็แต่ก็พูดก็พูดเถอะนะเทคโนโลยีตอนนี้มันยังไปไม่ถึงเอาไปพูดอย่างนั้นก็ได้ว่ายังไม่ถึงที่มันจะทำให้เล็กแล้วมีประสิทธิภาพสูงแต่ตังค์มันก็ต้องสูงไปด้วยนะพี่นะอย่างที่สามก็คือแพงพี่ถ้าพี่จะทำอย่างนั้นนะพี่พร้อมจ่ายไหมล่ะพี่ คำถามคือพี่พร้อมจ่ายไหมตังค์อ่ะมันโอ้โหใช่ไหมแล้ว ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมา อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงพี่เราใช้โทรศัพท์มือถืออย่างผมนี่ใช้ไม่เกินหมื่นเนี่ยผมก็ทำใจอยู่แล้ว ถามว่าประสบการณ์เคยใช้มันเป็นยังไง มันก็จริงนะแต่ราคาไล่ๆกันนะราคานี่ไล่ๆกันผมไม่เคยซื้อเกินหมื่นเนี่ยนะ บางยี่ห้อมันได้ไกลแต่มันบอกไม่ได้อะสเปคมันไม่ได้บอกนี่หว่าว่าเฮ้ยพี่ของผมส่งได้5เมตร10เมตร20เมตร30เมตรมันไม่ได้บอกนี่หว่า มันดูสเปคแต่เวลาเอามาใช้งานจริงจะรู้เลยว่าโหต่างกันเยอะเลยเพราะ พอเปลี่ยนเครื่องปั๊บรู้สึกเลยว่า เฮ้ยคราวที่แล้วเรายังเดินมาได้ไกลกว่านี้แล้วยังจับสัญญาณ Wi-Fi ได้แต่นี่เดินมาไกลขนาดนี้สัญญาณ Wi-Fi หายแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันไกลผิดกันแต่ก็ระยะ สัก8เมตร9เมตร10เมตรแค่นั้นน่ะ แต่ก็พูดนะพี่นะมันก็ขึ้นในเหตุปัจจัยหลายอย่างเลยนะมันอะไรอ่ะ ประเภทแบบถ้าพี่อยู่บ้าน แล้วบ้านที่มันมีห้องหลายๆห้องแล้วมันกั้นห้องด้วยอะไรวัสดุอะไรสารพัดเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งกีดขวางคลื่นสัญญาณด้วยนะมันนี่ก็อีกเรื่องนึงที่ เวลาเรายังกลับไปที่เราเตอร์ Wi-Fi บ้าน ตอนที่ผมเคยใช้บ้านไฟบ้านไม่ไฟบ้านถึงพักหนึ่งเนี่ยนะ ผมก็ถามเขาว่าพี่มันไม่ได้30 เมตรอย่างพี่ว่าเลยนะเขาบอกว่าพี่บ้านพี่มีห้องไหมถามก็ถามผมนะบ้านพี่มีห้องไหมมีดิทำไมไม่มี สัญญาณ Wi-Fi มันเดินผ่านกำแพงแล้วมันจะ drop เข้าใจไหมพี่ก็ต้องบอกผมอย่างนี้อ่ะเพราะมันเดินผ่านกำแพงปั๊บมันก็ถูกลดทอนกำลังลง มันก็ drop ลงเป็นธรรมดาครับผม โอเคก็เข้าใจได้อันนี้ก็ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นพี่เวลาพี่ใช้งานมันในระยะ30เมตรที่เขาพูดน่ะในพื้นที่โล่งไม่มีอะไรกีดขวางไม่มีต้นไม้ไม่มีกำแพงไม่มีบ้านไม่มีอะไรสักอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ได้ระยะ30เมตรแต่พอมาอยู่ในห้อง อาคารพาณิชย์ทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวอะไรเงี้ยนะพอมาอยู่ปั๊บนี่มันมีกำแพงมีเสามีอะไรติดไปหมดเลยตู้อีกอะไรเงี้ยมันก็สัญญาณมันก็ drop เป็นเรื่องธรรมดาเลยพี่จะให้มันมือถือมันได้ขนาดไหนขนาดไวไฟว่ามันอย่างนั้นเลยอ่ะนั่นแหละคือคำตอบผมว่าพี่น่าจะได้คำตอบ เพราะฉะนั้นทำใจถ้าไม่ทำใจต้องทำเงินพี่ทำไมอ่ะทำเงินไปซื้อเครื่องที่มันมีศักยภาพสูงๆเสียตังค์เยอะๆเกินกว่าที่ผมเสียพี่จะได้ของดีแล้วพี่จะรู้สึกว่า สัญญาณแรงขึ้น มันแรงหมดเลยทั้งสัญญาณมือถือสัญญาณ Wi-Fi อะไรมันแรงหมดเลย แต่เราผมคิดว่ามันเกินความจำเป็นผมอะแต่ถ้าพี่คิดว่าพี่จำเป็นพี่อาจจะต้องเสียตังค์เยอะอะไรเงี้ยนะ เพื่อตอบโจทย์สำหรับตัวพี่เองนี่พี่ก็ได้คำตอบพี่ก็ไปเลือกเอาก็แล้วกันชีวิตพี่จะเลือกอะไรล่ะแต่พี่คิดว่าแค่นี้ก็พอแล้วทนเอาหน่อยก็ได้มันใกล้ก็ไกลก็ช่างมันเถอะ ชีวิตพี่จะประหยัดไปเยอะเลยแต่พี่คิดอย่างนี้เนี่ยนะก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ